ความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ เรามาเปิดไพ่ดูนะคะว่า คนคนนั้นของคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ และเขามีสิ่งใดที่อยากจะบอกคุณคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ บอกถึงความสัมพันธ์นะคะของ คุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ว่าคนของคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงและอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ โอเคมา โอ้ใบแรก3เหรียญค่ะ เปิดก่อนเนาะ โอ้6เหรียญ10ดาบค่ะ โอ้8ดาบ โอเค6ไม้เท้า พลังงานขึ้นมานะคะ ตัวเขาอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินได้นะคะธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะ คือเขาความรู้สึกตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่า เหมือนเขาเนี่ยกำลัง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เป็นการที่เขาอาจจะ ใช้เงินหมุนหรือว่ามีเงินที่เขาไปลงทุนมีกำไรหรืออะไร เงินแบ่งปันผลที่มันไม่ลงตัวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย เขาอาจจะมีการสูญเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือเพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็นไพ่เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความเป็นไพ่ของเงินทองความมั่นคง แล้วตัวนี้เนี่ย3เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของมันเป็นความวนก็ได้ ก็คือเงินหมุนได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่า มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาหยุดนิ่งเลย สถานการณ์ของเขาตอนนี้นะ ก็คือเหมือนไพ่อยากจะบอกว่า เขากำลังมีปัญหาทางเรื่องการเงินอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันทำให้เขาเนี่ยขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนสตั๊กเขาไว้เลยหยุดอยู่กับที่เลย ส่วนตัวเขาเนี่ยความใฝ่ฝันของเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยอยากได้รับ โอกาสทางด้านการเงิน นะคะ เขามีเป้าหมายที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ คนคนนี้นะคะเขาอยากได้รับชัยชนะนะคะ เขามีไฟที่จะ เรื่องการงานนะเรามองว่าตัวเขาอะอยากจะได้รับชัยชนะทั้งเรื่องการงาน แล้วก็ความรักด้วยเพราะว่าไพ่6ไม้เท้าเนี่ยสื่อได้ถึง การแต่งงานลงหลักปักฐานก็ได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูนะ แล้วยังไงต่อ นี่คือสถานการณ์ของเขานะคะตอนนี้ มันมีอะไรที่ เหมือนเขาโดนหลอกโดนโกง โดน เนี่ยเหมือนโดน เชิดอะโดนเชิดเงินโดน มีปากเสียงกับคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันนะคะแล้วก็ มันทำให้เขาอะ เหมือน คล้ายๆว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรอะเนาะทีเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะสถานการณ์ของ คุณที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ เริ่มต้นจากความหลงใหล นะคะ อาจจะยังไม่ได้ รักกันแบบตั้งแต่แรกพบแต่มันมีความหลงใหลคลั่งไคล้กันอยู่ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนต่างคนต่าง ต้องบอกว่าต่างคนต่างแรงด้วยกันทั้งคู่ไม่ฟังนะไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่นะคะก็คือมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละ พวกคุณทะเลาะกันแต่ก็ยังมีความหลงใหลอยู่ แต่ จากความเจ็บปวดครั้งนั้นนะคะ ที่ทะเลาะมีปากมีเสียงกับคุณน่ะ มันเหมือนทำให้เขาอะได้รู้ตัวตนของคุณมากขึ้น นะว่าคุณเป็นคนยังไง ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรโอ้ The Lover ขึ้นต่อจาก2ถ้วยเลยนะคะ และเป็น Devil ด้วยเนาะเป็นพลังงาน พวกคุณมีความรักกันที่มันลึกซึ้งมากๆ ตอนแรกที่คบกันเนี่ยพวกคุณยังคิดอยู่เลยว่า นี่ไม่ใช่รักหรอกนะอาจจะเป็น one night stand ด้วยซ้ำเนอะอาจจะแค่แบบ คุยๆไปเล่นๆไปอย่างนั้นไม่ได้คิดจะให้สถานะอะไรกัน แต่พอคุณมีปัญหากัน กลับแปลกใจมากๆเลยที่ มันไม่สามารถที่ทำให้คุณ move on ได้ยิ่งคุณทะเลาะกันคุณยิ่งรักกันอะ คุณยิ่งเหมือนค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนกระจกส่อง ตัวเองเลยอะว่า เวลายิ่งทะเลาะกันเวลาอีกคนนึงพูดความต้องการออกมา มันแบบเฮ้ย เหมือนตัวตนของฉันเลยอาจจะเคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนแต่กับคนอื่นอาจจะไม่ใช่แฟนเก่านะแต่หมายถึงว่าตัวคุณอาจจะเคยพูดอย่างนี้กับคนในบ้านหรือกับเพื่อนหรือเคยบอกตัวเองว่าฉันจะไม่เป็นอย่างนี้ไม่เอาแบบนี้แล้วคุณกับเขาก็มาทะเลาะกันเรื่องนี้ คุณก็เลยมองว่า นี่ไม่ใช่แค่ความหลงใหลแล้วยิ่งทะเลาะกันคุณยิ่งเจ็บปวดแล้วก็ยิ่งรักมากขึ้นคือคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งรักทั้งเกลียดเลยอะ ไม่ใช่ว่าเกลียดชังแบบนั้นนะคะแต่ก็คือ เกลียดที่ไม่เคยเข้าใจในตัวเขา นะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วพอ เหมือนพอมีปัญหากัน บ่อยๆเข้านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนอยากจะ ปรับตัว อยากที่จะลองจะอาจจะถอยความสัมพันธ์กันไปคนละก้าว ว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่พอถอยออกไปแล้วอ่ะ มันก็อดใจไม่ได้นะที่จะมาตามสืบตามส่องตามดูเขาอะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ และทีนี้ก็ยิ่งได้รู้ใจตัวเองเลยว่าไม่เคยลืมเขาได้เลยสักวัน ไม่มีวันไหนเลยที่คุณจะตื่นมาแล้วไม่นึกถึงเขาเป็นคนแรก นะคะ อ๋อ นี่ไง ทุกสิ่งคือ โชคชะตาค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะ เหมือนความรักของคุณครั้งนี้เนี่ย ปัญหาหรือการทะเลาะกันเนี่ยแหละ มันทำให้คุณได้เปิดอกคุยกัน แล้วก็ทำให้เห็นตัวตนกันมากขึ้น ยิ่งเห็นมากขึ้น ยิ่งรักมากขึ้น คือคุณรู้แล้วล่ะว่านี่ไม่ได้หลงแล้วอะ นี่มันเป็นความรักแล้วนะคะ และนี่แหละ เป็นสิ่งที่โชคชะตาเนี่ยทำให้พวกคุณได้เปิดใจคุยกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ กันมากขึ้น ว่า อีกคนนึงเหมือนตัวเองมากแค่ไหน นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ คนคนนี้มองคุณเป็น สิ่งล้ำค่า คุณเหมือนกับสิ่งที่โชคชะตาประทานมาให้เขา หรืออาจจะเป็นคุณด้วยนะที่คิดว่าเขานั่นแหละ คือของขวัญอันล้ำค่าจากเบื้องบนที่ส่งมาให้คุณนะคะ มันมีการมองไปถึงอนาคตนะคะ ว่า จะลงเอยกันแบบไหน จะใช้ชีวิตอยู่กันยังไง หลังจากที่คุณทะเลาะกันไป คุณก็ไม่มีความคิดที่จะเลิกกันอีกเลยอะนะ จริงๆก็เคย เราว่านะ ต้องเคยเลิกกันไปอยู่บ้างแล้วล่ะ แต่พอเข้าใจกันมากขึ้น แล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณก็ รู้เลยว่าไม่สามารถเลิกกันได้แล้วนะคะ ไพ่ใบต่อไป เป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ ความพยายามค่ะ ความมานะ ความอดทน พวกคุณได้ผ่านความพยายามมาจน ปรับกันทุกรูปแบบนะคะ อาจจะเคยเลิกกันไปจริงๆด้วย แบบ เลิกกันไปเลย ทีนี้มีพลังงานของ The Death ขึ้น มันอาจจะเป็นอะไรที่ คนไกล เคยเลิกกันแบบจริงจังกันไปอะครั้งหนึ่งนะ อาจจะเป็นคนไกลได้ด้วย ทีนี้ควีนเหรียญเกิดขึ้น เลิกกันไปแล้ว ก็ยังมั่นคงอยู่ดี ใจก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ ใจก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่ดี แต่ถามว่ามันมีไพ่พลังงาน2ดาบเกิดขึ้นนะ สถานการณ์2ดาบคืออะไร โอ้ ไพ่รวมมา2ใบนะคะ สถานการณ์2ดาบคือ Strength และ Knight of Pentacles พวกคุณ มีใครคนหนึ่งที่มีตัวเลือกเข้ามา หลังจากที่เลิกกัน แต่ใจยังรักอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็น คุณแม่ก็ได้ที่ รู้สึกว่า เหมือนยื่นทางเลือกให้คุณอะ หรืออาจจะเป็นคนในบ้านใครเพราะว่าขึ้นเป็นควีนอะเนาะเราก็เลยบอกก่อนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยใจคุณมั่นคงมากๆนะคะ คุณอยาก ได้รับโอกาสจากเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าคนคนนั้นน่ะอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกสักครั้งหนึ่ง มันรู้สึกว่ามีความสับสนเกิดขึ้น มีความสับสนว่าจะ เดินหน้าต่อไป กับตัวเองคนเดียวหรือจะ กลับไปง้อดี ในขณะที่คุณยืนได้ด้วยตัวเองแล้วอะเนาะเนี่ย Page of Swords มีพลังงานของการแอบสืบแอบส่อง นะคะ เขาคนนั้นยังตามสืบตามดูคุณตลอดเลย ความรู้สึกเขายังรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งมากๆ ยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีความ proud ความภูมิใจในตัวคุณเวลาเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จต่างๆนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่เงียบๆของตัวเขานั่นแหละ เขามาส่องคุณตลอดนะ คุณจะเห็นตลอดว่าเขามาส่องคุณเวลาคุณไปดูว่ามีใครมาดูบ้างนะคะ เป็นประวัติการเข้าชมอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะเห็นเขาตลอดเลยว่าเขามาส่องคุณ ยังไงต้องมีเขาไม่มีคลิปไหนเลย ไม่มีโพสต์ไหนเลยที่ไม่มีนะคะ แต่เขาจะไม่ไลค์นะ เขามาดูเฉยๆเขามาส่องคุณนะ แต่ก็เงียบเอาไว้อยู่ในที่ของตัวเอง ส่องเงียบๆนะคะ The Hierophant ค่ะ ไพ่พระสังฆราชขึ้น คนคนนี้นะมีใจรักที่มั่นคงนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ ชอบทำอะไรที่มันถูกขนบธรรมเนียมประเพณี อาจมีเรื่อง ศีลธรรม หรือเรื่องความแตกต่างที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ข้ามสะพานนั้นไปได้ เขาเลยทำได้แค่สองคุณ เนี่ยแหละว่าทางเลือกที่เกิดขึ้นที่ทำให้เขาเงียบหายไปอะค่ะ อาจจะเป็นความห่างด้วย หรืออาจจะเป็นความที่ ตัวเขายังรู้สึกไม่มั่นคง อาจจะเป็นปัญหาทางการเงินที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะ ดูแลคุณให้ดีได้ ตรงนี้เดี๋ยวเราขอตัดประเด็น คนที่บอกว่ามีคนเข้ามาออกไปก่อนนะ ตรงนี้เราว่าเขาเนี่ยนะมองคุณว่าคุณเป็นคนมั่นคง และเป็นคนที่มีค่ามากๆ เขาอยากดูแลคุณ ให้ดีกว่าที่ผ่านมา แล้วพอมีปัญหากันหนักๆเข้านะคะ แล้วด้วยความที่เขามีเรื่องการเงินเข้ามาเนี่ยปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนสถานการณ์เนี้ยมันเหมือนจักรวาลอะ เหมือน จัดบททดสอบมาให้พวกคุณ ฝ่าฟันกันไปอะ ทะเลาะกันนักใช่ไหม โอเคทะเลาะกันแล้วแล้วรักกันใช่ไหมแล้วทำไมยังทะเลาะอีกนะคะทำไมยังไม่ฟังกันอีกนะคะ ทีนี้ก็จัดการเลยให้ ไม่ว่าคุณจะวนกลับมากันแค่ไหน ถ้าเรื่องแค่ทะเลาะกันมันง่ายแต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินการงานมีปัญหาเนี่ยทีเนี้ยทุกอย่างมันจะยากไปหมดนะคะเพราะว่ามีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเหมือนเป็นสถานการณ์ที่มาทดสอบพวกคุณนะ เพราะ ความมั่นคงมันมีอยู่ทีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้แล้วว่าต่อให้แยกกันไงเนี่ยพวกคุณไม่เปลี่ยนใจแน่ ก็เลยเอาอย่างนั้นละกัน ให้เจ็บให้สุดไปเลยให้เป็น10ดาบให้เป็นอาบกองเลือดนี้ไปเลยไม่ใช่ว่าเลือดออกจริงๆนะแต่หมายถึงว่าให้เจ็บสุดๆไปเลยแล้วไปตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แล้วพอรู้ใจตัวเองแล้วนะคะประสบความสำเร็จแล้วรู้แล้วว่าไม่ควรจะมาทะเลาะกันเรื่องนี้เรื่องที่ว่าไม่ยอมกันมีอีโก้ควรจะเอาไปเวลาไปโฟกัสกับเรื่องความมั่นคงในอนาคตเพื่อที่จะมาลงเอยกันนี่คือ การสั่งสอนของจักรวาล Queen of Swords ค่ะ คุณอาจจะมีอายุที่ห่างกันนะคนคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณนะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะทีนี้เนี่ย คุณก็เหมือน ตั้งดาบใส่เขาเลยเพราะไม่เข้าใจว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมมาส่องแล้วก็หายไป มันเป็นความที่คุณ รู้สึกว่า ฉันต้องการความชัดเจนนะคะและมีพลังงานนี้เกิดขึ้นไพ่ถ้วย คนคนนั้นนะคะเขารอโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนนะคะที่เขาจะ พาคุณ ให้เดินไปด้วยกันได้ เขาจะมีการกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้ต้องการที่จะมายื่นถ้วยนะคะให้ควีนดาบนะคะ โอเคคนที่เข้ามาพบพลังงานคลิปนี้เนาะถ้ามีพลังงานใกล้เคียงนะคะอยากดูเพิ่มเติมนะคะก็ทักเข้ามาได้เนาะโอเคยังไงก็ฮิริหน้าโปรไฟล์รอรับคำทำนายภายใน1ชั่วโมงนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ